COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สาธุการพระนามพระเจ้า ให้เรามีโอกาสได้มาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ให้เราอ่านพระคำพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าพระองค์ได้ทำสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้อง ขออย่าทรงละข้าพระองค์ไว้กับผู้บีบบังคับข้าพระองค์ ขอทรงรับ ขอทรงรับประกันสวัสดิภาพผู้รับใช้ของพระองค์ ขออย่าทรงให้คนโอหังบีบบังคับข้าพระองค์ ดวงตาของข้าพระองค์เมื่อยล้าเพราะคอยการช่วยกู้ของพระองค์และคอยพระสัญญาอันชอบธรรมของพระองค์ ขอทรงทำแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะรู้พระโอวาทของพระองค์ ถึงเวลาที่พระยาเวห์จะทรงจัดการเพราะคนได้ละเมิดธรรมบัญญัติของพระองค์ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำ ยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์ใช้ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์นำย่างเท้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เกลียดวิถีเท็จทุกทาง พระโอวาทของพระองค์น่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงรักษาไว้ การอธิบายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่าง ทั้งให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อย ข้าพระองค์เหนื่อยหอบจนอ้าปาก เพราะข้าพระองค์ปรารถนาพระบัญญัติของพระองค์ ขอทรงหันมาหาข้าพระองค์และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เช่นเดียวกับที่พระองค์เคยทำทรงเคยทำต่อผู้ที่รักพระนามของพระองค์ ขอทรงให้ย่างเท้าของข้าพระองค์มั่นคงอยู่ตามพระสัญญาของพระองค์ ขออย่าทรงให้ความชั่วใดๆ มีอำนาจเหนือข้าพระองค์ ขอทรงไถ่ข้าพระองค์ให้พ้นจากการบีบบังคับของมนุษย์ เพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตามข้อบังคับของพระองค์ ขอทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงมายังผู้รับใช้ของพระองค์และทรง และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ น้ำตาของข้าพระองค์ไหลพรั่งพรูเพราะคนไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ของพระองค์ เอเมน คัมภีร์ตอนนี้ในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับก็ต่อเนื่องมาเนี่ยในท่อนนี้สิ่งที่เราได้เห็นคือ เป็นมุมมองที่ผู้เขียนพูดถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาเองกับพระเจ้า เขาประกาศความตั้งใจที่ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมขอการช่วยกู้จากพระเจ้า หวังใจในพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าและไม่มีการล่อลวงอะไรเขาก็ต่อต้านไม่ยอมทำตามและขอพึ่งพาพระเจ้า เป็นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้และอยากให้เราได้ใช้ ในการมีชีวิตกับส่วนตัวกับพระเจ้าเหมือนกันนะครับ ในข้อร้อยเอ็ดเนี่ยเราเริ่มต้นบอกว่าข้าพระองค์ทำสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้อง อย่าละข้าพระองค์ไว้กับผู้บีบบังคับ ทรงขอให้รับประกันสวัสดิภาพผู้รับใช้พระองค์ อย่าให้พวกคนโอหังมาบีบบังคับข้าพเจ้า ไหม แล้วก็บอกว่าดวงตาข้าพระองค์เมื่อยล้าเพราะคอยการช่วยกู้ของพระองค์ คอยพระสัญญาณชอบธรรมทั้งว่าอะไร แม้ว่า เขาจะเมื่อยล้าแบบว่าเออแบบเขาพยายามหวังใจกับพระเจ้ามาตลอดวันนี้เหนื่อยมาก นั่นแสดงว่าไม่ใช่ว่าคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าจะตอบคำถามของเขาทุกๆวันทุกวันพูดปุ๊บต้องตอบแต่เขาหวังใจในพระเจ้ารอคอยในพระเจ้าอยู่เสมอแล้วเขาก็มั่นใจเพราะว่าเขาคอยการช่วยกู้และคอยพระสัญญาอันชอบธรรมของพระเจ้า คอยจนเมื่อยล้าบอกว่าตาเนี่ยเมื่อยล้าจนเมื่อ มองขึ้นไปหาพระเจ้าแสดงว่าชีวิตของเขาเนี่ยแสวงหาพระเจ้าตลอด พี่น้องบางทีเรารอคอยพระเจ้าอยู่ก็ต้องอย่าเมื่อยล้า ในการทำดีอย่าเมื่อยล้าในการรอคอยพระเจ้า พระบีบอกว่าให้ใจคนที่รอคอยพระเจ้าคนที่หวังใจพระเจ้าเนี่ยจะไม่อ่อนล้าจะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ นะครับ และเขาก็ยอมรับพระเจ้าบอกขอทรงทำแก่ผู้รับใช้ตามความรักมั่นคงของพระองค์คือวางใจว่าพระเจ้าจะทำตามความรักของพระองค์ก็คือเป็นสิ่งดีเสมอไม่ว่าในโลกนี้จะเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยบอกว่าขอทรงสอนกฎเกณฑ์แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ขอประทานความเข้าใจเพื่อข้าพระองค์จะรู้พระโอวาทของพระองค์ ผมพยายามตัดคำว่าของพระองค์ออกไปเพื่อจะไม่ไม่ลกเกินไปสำหรับการทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็บอกว่า ถึงเวลาที่พระยาเวห์จะทรงจัดการเพราะคนได้ละเมิดธรรมบัญญัติของพระองค์แสดงว่ารอบข้างเขามีคนไม่ดีหลายอย่าง เขาไม่ไปโจมตีคนอื่นแต่ว่าขอพระเจ้าบอกว่าขอพระเจ้าจัดการคนที่ละเมิด พระคำของพระเจ้า ฉะนั้นข้าพระองค์รักธรรมบัญญัติพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์หมายความว่า เห็นคุณค่า เพราะพระบัญญัติของพระเจ้าเป็นสิ่งมีค่าที่เรายึดเอาไว้ยิ่งกว่าทองสิ่งที่มีค่า อย่างมาก ในชีวิตตั้งใจยึดเอาไว้จะไม่ยอมทิ้งพระคำของพระเจ้าให้รักพระคำของพระเจ้าและไม่ยอม ละเมิดพระเจ้าของพระองค์ในชีวิตของเราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า อย่างสุดกำลัง เอเมนไหมครับ ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบอกว่าฉะนั้นข้าพระองค์ใช้ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์มันนำย่างเท้าข้าพระองค์ เมื่อวานนี้ เราพูดว่าอะไรบอกพระเจ้าเป็นโคมสองเท้าอันนี้เขาบอกว่าใช้ข้อบังคับพระองค์นำย่างเท้าข้าพระองค์ ข้าพระองค์เกลียดวิถีเท็จนั้นย่างเท้าเนี่ยหมายความว่าไม่แค่บอกเดินเฉยๆนะแต่ว่าว่าจะเดินในทางของพระเจ้าหรือในทางที่เป็นวิถีที่ไม่ดี ข้าพเจ้าเกลียดวิถีเท็จ ข้าพเจ้าจะนำด้วยพระโอวาทของพระเจ้า ดังนั้นพระวาทของพระองค์ก็น่าอัศจรรย์ข้าพเจ้าจึงรักษาไว้มันดีมากๆเลย แล้วก็ยังพูดต่อเนี่ยบอกว่าพระคำพระเจ้าเนี่ยมาให้สติปัญญากับเขา นะบอกว่าพระพระเจ้าให้ความสว่างทั้งให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อยไม่ใครรู้หรือไม่รู้เนี่ยให้ขอพระเจ้าพระเจ้ามาให้ความสว่างกับเรา ก็ร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย ก็น่าสนใจมากบอกว่าเขาองค์เหนื่อยหอบจนอ้าปากเพราะเขาองค์ปรารถนาพระบัญญัติของพระองค์แสดงว่าการที่ปรารถนาจะทำตามพระคำของพระเจ้าบางทีมันเหนื่อยมากๆนะ เดี๋ยวถ้าวันนี้ท่านเหนื่อยล้าในการทำตามพระเจ้าขอให้รู้ว่าดาวิดก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากจะเดินกับพระเจ้าเห็นว่าว่าเพราะคำว่านั้นเป็นเหมือนทองเราต้องรักษาไว้ช่วยเอาไว้ดึงเอาไว้ตามทางพระเจ้าอยู่เสมอ เขาเขาบอกว่าให้ย่างเท้ามั่นคงตามพระสัญญาของพระเจ้าอย่าให้ความชั่วใดๆมีอำนาจเหนือพระเจ้า อย่าทรงไถ่ข้าให้พ้นการบีบบังคับของมนุษย์ แสดงว่าในชีวิตเนี่ยมีคนรอบข้างมาบีบบังคับพยายามจะดันให้เราไปทำสิ่งที่อยู่นอกทางของพระเจ้า แต่เขาก็ยึดพระบัญญัติของพระเจ้าเสมอ สุดท้ายก็สุดว่าขอพระพักตร์องค์ทอแสงมาอย่างผู้รับใช้ของพระองค์ ของสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และน้ำตาข้าพระองค์ไหลพรังพรูเพราะคนไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติแสดงว่าขอการปกคลุมสัญญาณของพระเจ้าฉายแสงรับเอาได้เห็น ดวงตาเห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วก็เห็นเมื่อเห็นคนทำไม่ถูกต้องเขาก็น้ำตาไหลเพราะเสียใจที่คนทำไม่ถูกพระเจ้านี่คือความเสียใจที่ถูกต้องนะ คือการนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่เดินตามพระวจนะของพระเจ้า โอ้พี่น้องครับ พระวันนี้เป็นการประกาศตัวเองของเขากับพระเจ้าว่าเขาจากนะจะเดินด้วยความชอบธรรมเดินตามการช่วยกู้ของพระเจ้าช่วยกู้ยึดพระคำของพระเจ้าไว้เห็นคุณค่าเหมือนทองที่บริสุทธิ์และตั้งใจจะเชื่อฟังพระองค์ขอพึ่งพาพระเจ้าเพื่อพระองค์ทอแสงในชีวิตของเราขอให้เราเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดได้ ไถ่เราและช่วยกู้เราแล้วเมื่อเราอ่อนล้าขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเมื่อเราทำตามพระคำของพระเจ้าบางครั้งเราอ่อนแรงแล้วเรารอคอยจน รู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากๆแต่ดาวิดได้บอกให้เรารู้ว่าเขาก็อ่อนล้าเหมือนกันแต่เขายังยึดพระคำของพระเจ้าเพราะเขาถือว่าพระคำนั้นมีค่าดั่งทองและเขาไม่ได้ใช้กำลังตัวเองเขาขอพระพระองค์ทอแสงในชีวิตพระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงเป็นกำลังในชีวิตของเราทั้งหลายให้เราเดินด้วยพระคำของพระเจ้าและการอุ้มชูของพระเจ้าเถิด ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน